In production, we build a new world. More field research? Grand. Don't be afraid to ask for help out there. Greetings. Hello. โอเคครับมากับนุ่มบานิ ก็นึกว่าทีมจะบุกเข้าไปนะครับบุษบไปวางไอ้สลิดสรุปทีมไม่บุกเข้าไปนะครับทีมย่อ,ง,อยงนี่ต้องวางสลิดก,กระจายจะลวงค่ได้ยงไงเนะี่ยมีบิ๊กกับจูโน่บิ๊กลวงค่ายากต้องจูโน่ ว่าไรฮะจะพาเข้าตรงๆข้างหนโอ้โหตรงไหนเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครยิงเทล็ินะครับเทล็ิมันก็อยู่โง่ๆของมันก็อยู่แบบนั้น

โมโงูแตพพงูนะครับซิมิเทายตพอเทลิด It's on Twitter, it is always so. appreciated. Maximum velocity! -hmm. thanks! Taunting, is my ทีมเราปาเถื่อนน่ะดูไรแฮปอย่างปาเถื่อนโอโ้โหอีสานเทปซ่าศูนย์ศูนย์หนึ่งแค่ชื่อนี้ก็รู้เลยบอกยี่ห้อก็โอเวอร์บอสสองนี่ ล้มคือว่าล้มเหลวนะครับเพราะว่าจุงเจให้คนเล่นแทงแต่ว่าแบบคนกลับเล่นแทงไม่ลง ยังไม่ค่าได้ตัวหนึง่งมาไม่เสียวเที่ยวอุตส่าห์ย่องมาวินิเ้จะต้าทำเสียนะครับดันไปโผลต่ตรงๆให้เขาเห็นเสีอรลอยหลัง แล้วชีมไป็นหมดไปหมดแล้วเหรอทำไ,ไมชีมเรามาาันดูเกี่ยวกัดจังทีมก็มีเทงสองเลย อย่างไ้อยก็ล้วงไปแค่ได้ โอ้หอันติไออันนี้ฟาดีตุยไป2เลยนะครับ โอ้มานดักสองทางเลยปะข้างาในข้างหลัง มผมหิมเสาเหตุละมวลร่างไม่ค่อยห,หิวมวลราหิวอยู่เดียรลาดอยู่สี่พันนะครับ